มานี่ครับเฮ้ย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 
ดีดีนายนายนาย
เฮ้ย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 มาดิมึงเข้ามาแดกแดกครับผม
นายนายเป็นไรนาย
งานนี้มีแดกครับผม
โต้ตัวเหี้ยร้องเพลงไม่ชอบ
เอาเอาดิเอาดิเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกลัวนะเฮ้ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วเอาเอาดิเอาดิจะกินมั้ล่ะ จะกินมั้ล่ะ จะกินมั้ล่ะถ่ายเออเฮ้ยกูขอโทษกูขอโทษมึงอย่าถ่ายให้เพื่อนมึงดิ ไอ้ ทีมมึงถ่ายทีมมึงถ่ายของให้กับกันน่ะ
โห สีแดงเหรอ
เออมันถ่ายมันถ่ายลูกให้กันอ่ะพอกูไล่ปุ๊บเพื่อนมึงถ่ายให้เลยอ่ะ เออเพื่อนกูก็ถ่ายให้ว่ะแต่ไม่พอว่ะโอ้โห จี เอ็ม อ้ากูเปลี่ยนทิศทางวิ่งละ โอ้แล้ว จี เอ็ม มันส่งลูกให้นี่ใหญ่เลยอ่ะอือหืออือหืออือหือแล้วแม่งยิงไม่หยุดเลย อือหือสไปบัตเตอร์ฟักเกอร์ เอาเอาถ่ายมั่งเว้ยเพื่อนกูก็ถ่ายเว้ยพอมันเก็บได้เยอะมันก็ถ่ายคืนว่ะ เอาว่ะกูคือความหวังของทีมเว้ยกูใหญ่สุดในทีมกูตัวเองอ่ะ อุ้ย จี เอ็ม แม่งมาทางนี้ยัดโดโอ้โหกูแตกครับผมโอ้โหโอ้โหตัวที่วิ่งหนีได้ก็วิ่งกันพลาดเลยเอ้าเอาเอาตัวที่วิ่งหนีได้ก็วิ่งพลาดเลยอ่ะทีนี้กู ตัวไอตัวเล็กๆของกูที่วิ่งหนีได้แม่งวิ่งกันพลาดเลยเนี่ย
อ้าว
อ้าวิ่งเร็ววิ่งเร็วมันมาแดกเราแล้วอ้าวิ่งเร็วอ้าวิ่งเร็วมันมาแดกเราแล้ว
โต้เมื่อกี้ใครเข้าท้องมานาย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้กูไปแล้วแอะ
โต้ โต้โต้เมื่อกี้ใครเข้าท้องมา
ไอ้นายนาย
เอามันร้องไห้ทำไม
น้องนายน้องนาย ไม่รู้มัน Happy Wheel โอเค part ต่อไปไอคลิปคลิปอื่นๆจะเป็น Happy Wheel มั่งละ เกมพวกเกมแนวนี้นี่เราต้องแบบเก็บเกี่ยวมาให้หมดนะ
นุกแปลว่าอะไรวะ
โอเคครับผมก็สำหรับ
โต้นุกแปลว่าอะไร
การเล่นเกมแดกจุดในวันนี้คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์นะชอบมากๆกดแชร์นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพจให้ด้วยนะจ๊ะเพราะเพจเงียบมากนะเหมือนเดิมโอเค สำหรับ part นี้ผมนายพันจ่ารายงานครับผม บ๊ายบาย